เชื่อไหมครับ จั่วดอยทุกๆ ปีนะครับ คุณยังมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนเกือบ 10%ต่อปีเลยนะ ลองฟังคลิปนี้ดู ผมมีจัดสัมมนาฟรีให้ดูรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ของช่องนะครับ ผมเคยลองทดสอบทำ backtest นะครับ ด้วยการซื้อดัชนี S&P 500 ณ จุดที่สูงที่สุดของแต่ละปีนะ เรียกว่าคุณเป็นนักลงทุนที่มีเอกลักษณ์มาก ซื้อปุ๊บนะครับ ราคาหุ้นลงปั๊บ อันนี้หลายคนอาจจะโดนอยู่ใช่ไหม แต่มันเป็นไปได้ยากมากนะครับที่เราจะซื้อตรงจุดที่สูงสุดทุกๆ ปีได้ต่อเนื่องนะ <laughs> เพราะว่า เราจะต้องเป็นคนที่พิเศษมากๆจริงๆนะครับ แต่ต่อให้มันเป็น worst case ที่เลวร้ายขนาดนั้นนะ จากหน้าจอตรงนี้คุณก็จะเห็นว่าคุณสามารถที่จะได้ผลตอบแทนสูงถึง 8.5%ต่อปีเลย ในชีวิตจริงนะครับ เราจะไม่ได้ไปจั่วตรงดอยตลอดทุกๆ ปีอย่างนี้หรอกนะครับ แต่คีย์ของความสำเร็จของตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ 1 คุณลงทุนในสินทรัพย์ที่มีการเติบโตขึ้นได้ในระยะยาว ซึ่งในที่นี้ก็คือดัชนี S&P 500 นะครับ แต่ว่ามันมีอย่างอื่นนะ คุณสามารถไปเลือกหุ้นรายตัวที่ธุรกิจเขาม